โอ๊ย
เอิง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 เอยลุงเนตร พาลุย เอิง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 เอยลุงเนตร พาลุย เอิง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 เอยลุงเนตร พาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยดักหนูอีกแล้วครับ วันนี้ใช้กับฟ้าผ่าสี่หลังเหมือนเดิม เพราะว่าหมายไม่ค่อยมีครับ จะได้ตัวหรือเปล่า จะพอได้ตำน้ำพริกไหม ต้องไปลุ้นกันครับ โอ้ แบบนี้น่ามีตัวครับ มีไม่มีก็ต้องลุ้นกัน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้หมายมันหายาก เจอทางเดิน ดักไว้ก่อนครับ ทางเลื่อมสวยเลยครับ ว่าแต่จะมีตัวหรือเปล่าแค่นั้นเอง ลุ้นกัน จะพอได้ทำน้ำพริกหรือเปล่า เรียบร้อยครับ มีรอยวิ่งครับ มีทางเลื่อมเลยครับ เหลือหลังเดียวครับ โอ้โหนี่เลื่อมเลยครับทางครับ ดักตรงนี้หลังครับ กับอันนี้ก็ยังลั่นอยู่ กับฟ้าผ่าก็ยังลั่น เจ็บเลย โดนตลอดครับ เอาละ เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นด้วยกันนะครับ จะได้พอตำน้ำพริกหรือเปล่า เดี๋ยวลุงเนตรแก้เจ็บหลังเจ็บแอวสักหน่อยครับ วันนี้ไม่กลับบ้านจะรอยามหนูครับ นี่ครับมะม่วงเปรี้ยว ปูแงนลุงเนตรกับมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยอย่างนี้เลย เดี๋ยวเอาพริกเกลือสักหน่อย พริกเกลือครับ ลุงเนตรก็หาอยู่หากินแบบเนี้ย เย็นๆหน่อยก็แค่เจ็บหลังเจ็บแอว ด้วยผู้แงนลุงเนตรเนี่ยครับ บรรยากาศบ้านเรายามเย็นครับ ลุงเนตรต้องให้เจ้าที่ก่อน เพื่อนๆหรือว่า FC บอกว่าลุงเนตรให้ผู้แงนเจ้าที่น้อยครับ ไม่น้อยครับ ให้เยอะเดี๋ยวเจ้าที่เมาก่อน <laughs> เจ้าที่เจ้าทางกินผู้แงนด้วยกันเนอะ บอกพอกินแฮม กินด้วยกันนี่ เอากับแก้มให้เจ้าที่สักนิดนึง นี่ครับเอา ต่อไปก็ลุงเนตรครับ เดินเหนื่อยเลยวันนี้เดี๋ยวแหงนสักหน่อย แก้เจ็บหลังเจ็บเอว เฮ้ย แรงครับแรง แก้มะม่วงส้ม หรือว่ามะม่วงเปรี้ยวอย่างนี้เลยล้างคอ อร่อยครับ บรรยากาศตอนเย็นก็แบบนี้ครับบ้านเรา ลุงเนตรรอยามหนูครับวันนี้ยังไม่เข้าบ้าน หมูอร่อยครับอร่อย เงี้ยเยอะไม่ไหวครับเดี๋ยวยามหนูไม่ได้ มาครับแก้เจ็บหลังเจ็บแอวกับลุงเนตร ถ้าไม่ได้ตัวจะว่ากันนะครับดักหนูวันนี้ หมายหายากครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วครับ เดี๋ยวแงนทีครับ หลายทีแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะยามหนูไม่ไหว หนาวครับก่อไฟฝิงหน่อย เดี๋ยว แงนอีกสักแก้วก็จะไปดูหนูแล้วครับ ดึกละ ไม่ค่อยไหวแล้วครับ <laughs> แงนเยอะลุงเนตรจะเดินไม่ไหว มะม่วงเปรี้ยวครับ แงนอีกแก้วเดียวครับแก้เจ็บหลังเจ็บเอว แล้วก็จะไปยามหนูแล้วครับ แก้วนี้ทดลองความแรงของผู้แงนครับ โอ้โห ไปครับยามหนู ดึกละ ได้ไม่ได้เขาว่ากัน เก็บของครับ โอ้ โอ้ นั่งนานครับขาเป็นตะคริว ดูหลังแรกกันครับ จะทำงานหรือเปล่า จะพอได้ตำน้ำพริกไหม ดักกับฟ้าผ่าครับ ทางลื่นเลยนะครับตรงเนี้ย อะไร นึกว่าอะไรเห็น กิ่งไม้ ดิ้นครับเมื่อกี้ กลับเอียงครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ ก้านคอเต็มๆโอ้โหโคตรใหญ่เลยครับ ดูครับ พอได้ตำน้ำพริก โอ้ ดูทางนะครับ ลื่นเลย แบบนี้ค่อยยังชั่ว โอ้โหเต็มๆกันคอเลยครับใหญ่มากครับ โอ้โห อ้วนตึกเลยครับ แบบนี้ก็ยังชั่วครับมาเมื่อไหร่ไม่เสียเที่ยว ไม่แห้วครับ เดี๋ยวปลดก่อน โอ้ยใหญ่มากครับ ใหญ่จริงครับ หมานครับช่วงนี้หมานครับ ดักกับดักครับ ได้ตัวใหญ่ๆแต่มันได้ไม่เยอะครับ วันนี้กับฟ้าผ่าสี่หลังก็ถือว่าไม่แห้วแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังอื่นต่อ หลังนี้พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับหลังแรกหมานจริงๆเลย ดักไปอีกครับ หมานครับหมาน ใหญ่จริงครับใหญ่จริง รุ่นหลังที่สองต่อครับ รุ่นหลังที่สองครับ หมานมันหนึ่งแต้มละ โคตรใหญ่อีกแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริกละ กลับเอียงเอียงโอ้ ลั่นครับ ลั่นแต่ไม่ติด โอ้เสียดายครับเอาอีกละลั่นแต่ไม่ติด เดี๋ยวดักไว้ครับ ดูหลังที่สามครับ หลังที่สามก็ไม่ทำงานครับ แต่ก็ถือว่าไม่แห้วแล้วครับดูหลังสุดท้ายครับหลังที่สี่ อย่างน้อยก็ไม่แห้วครับ ได้โคตรหนูอีกตัวละวันนี้หมานครับ หลังสุดท้าย ไม่ทำงานครับ ไว้ลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ โอ้ยวันนี้ได้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวหนึ่ง แต่ถือว่าใหญ่ใหญ่มากครับ ดูครับ เกี่ยวกับแขน ช่วงนี้ได้ตัวใหญ่เท่าแขนเท่าแขนเท่านั้นเลยครับ ไม่แห้วละคืนนี้ดักกับฟ้าผ่าสี่หลังครับ พอได้ตำน้ำพริกพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกับลุงเนตรอีกทีนะครับจะตื่นกี่โมงก็ไม่รู้แหงนเยอะไปหน่อยครับกลับบ้านครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ลุงเนตรตื่นสายเลยเมื่อคืนหนักไปหน่อยครับ9 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเช้านี้จะได้สักตัวไหมหลังจากเมื่อคืนได้ตัวนะครับ ตัวใหญ่เลยเช้านี้จะหมานหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลังแรกครับ เมื่อคืนได้ตัวใหญ่เลยหลังเนี้ย ตอนเช้าทำงานหรือเปล่า เปิดหัวสวยไหมครับ โห กลับเอียงครับ โอ้ ลั่นอีกแล้วครับ แต่ไม่ติด โอ้เสียดายครับ ทางลื่นเลย แสดงว่ามีตัวครับเนี่ย หลังแรกแห้วซะแล้วครับ ดูหลังที่สองครับ ลุงนี้ตื่นสายครับ หลังแรกก็แห้ว หลังสองเป็นไง ไม่ลั่นครับ เมื่อคืนลั่นไม่ติดครับหลังเนี้ย สงสัยจะแห้วแล้ววันนี้ ดูหลังที่สามครับ โอ้หลังที่สามก็ไม่ลั่น แบบนี้แห้วแน่ๆครับ เลยหลังเดียวครับหลังสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็แห้ว <laughs> ไม่ลั่นครับ เช้านี้แห้วครับ ครับ เช้านี้แห้วครับ กับดักสี่หลัง ไม่ได้ตัวเลยครับ ลั่นแต่ไม่ติดหาอยู่หากินแบบลุงเนตรมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างอะครับฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับแต่ตอนกลางคืนได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับตอนกลางคืนพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับเช้านี้แห้ว กลับบ้านครับ